อันยองสวัสดีครับทุกคน โอติ่งป้ายยาวันนี้ขอเสนอจากนักแสดงเด็กสู่นักร้องไอดอล พัคจีฮุน เส้นทางของเขาตั้งแต่เป็นนักแสดงเด็กสู่นักร้องไอดอลและอดีตสมาชิกของวงบอยแบนด์ Wanna One เรื่องราวน่าสนใจของเขาจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ล่าสุดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด พัคจีฮุน ได้ปล่อยมินิอัลบั้มที่ สี่ ของเขา My Collection พร้อมกับเพลงไตเติ้ล Gallery อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ พัคจีฮุน เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่เมืองมาซาน ประเทศเกาหลีใต้ แม้ว่าเขาจะมาจากจังหวัดคยองซัง แต่เขาย้ายมาอาศัยอยู่ที่โซลตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ เขาจบการศึกษาจากช่วงมัธยมต้น ในสาขาวิชาเอก Musical Theater ก่อนที่มาเรียนต่อที่ School of Performing Arts Seoul หรือ โซปา ในวิชาเอกสาขา Broadcasting Arts และสำเร็จการศึกษาในเดือนมกราคม สองพันสิบแปด เขาอยู่ในรุ่น เก้าสิบเก้า Line รุ่นเดียวกับคังมินา อารินโอไมเกิล คิมโดยอน วิกิมิกิ อีนาอึน เอพริล และมาร์ค เอ็น ซี ที เป็นต้น ก่อนที่ต่อมาเขาจะเข้าศึกษาต่อ ภาควิชาการละครของมหาวิทยาลัย ชองอัง ในปี สองพันสิบแปด จุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการบันเทิง พัคจีฮุน เดบิวต์ในฐานะนักแสดงเด็ก ซึ่งสมัยนั้นเขาเป็นเด็กน้อยที่จ้ำม่ำมาก่อน จึงได้ฉายาจากแฟนๆ ที่เรียกเขาว่า โปดง หรือโพดงกี ซึ่งในภาษาเกาหลีแปลว่าอ้วนนั่นเอง โดยเขามีส่วนร่วมในการแสดงละครเพลงเรื่อง ปีเตอร์แพน ในปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า The Harmonium in My Memory และ Radio Star และในละครโทรทัศน์เรื่อง จูมง The King and I กิมจิ ชีสไมล์ อิลจิแม และอื่นๆ อีกหลายเรื่อง พัคจีฮุนยังปรากฏตัวในรายการเรียลิตี้โชว์ เอส เอส ห้าศูนย์หนึ่ง เอส โอ เอส ในปี สองพันหก แม้ว่าใบหน้าของเขาจะถูกเบลอจนไม่เห็นหน้าก็ตาม ในปี สองพันเจ็ด เขาปรากฏตัวใน Idol World กับ Big Bang ซึ่งเขาสามารถเอาชนะ G-Dragon ได้ ในการแข่งขันบีบน้ำตาได้อีกด้วย เรียกได้ว่าในช่วงวัยเด็กของเขา ก็มีประสบการณ์ทำงานในวงการบันเทิงทั้งในละครเพลง การออกอากาศทางโทรทัศน์ และภาพยนตร์ ตลอดจนทำงานเป็นนายแบบโฆษณา แต่เมื่อเขาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น เขาพักงานในวงการบันเทิงน้อยลง โดยพัคจีฮุนได้เริ่มฝึกเป็นนักร้องไอดอล เขายังเคยเป็นเด็กฝึกของ เอส เอ็ม Entertainment และ Fantagio มาก่อน แต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เข่าทำให้เขาไม่ได้เข้าอยู่ใน line up เดบิวต์ของวงบอยแบนด์อย่าง Astro ของ Fantagio ในเวลาต่อมาเขาก็ย้ายไปอยู่ในสังกัดของ Maru Entertainment ซึ่งเป็นต้นสังกัดปัจจุบันของเขานั่นเอง เวลาล่วงเลยไปถึงปี สองพันสิบ สิบเจ็ด พัคจีฮุนได้เป็นตัวแทนของค่าย Maru Entertainment เข้าแข่งขันในรายการ Survival ของช่อง Mnet Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซีซั่นที่ สอง เขาได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน หลังจากเขากลายเป็นกระแสไวรัลในชื่อ Wink Boy หลังจากได้แสดงเพลง It's Me Pick Me บนเวที M Countdown ก่อนที่รายการจะเริ่มออกอากาศ ดังนั้นการมีส่วนร่วมของพัคจีฮุนในรายการนี้เอง จึงได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างกว้างขวาง และเขากลายเป็นไวรัลอีกครั้งจากท่าปลดล็อกหัวใจ พร้อมกับวลีแอคโชสุดน่ารักที่เขาสร้างขึ้นมาเอง
내 마음속에 저장.
โดยได้รับความนิยมในโซเชียลมีเดียฮิตไปทั่วเกาหลีและทั่วโลก แม้แต่ดาราดังๆ ก็ยังทำท่านี้เลย และวลีนี้เองถูกนำมาใช้โดยบริษัทต่างๆ ที่เอามาใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดอีกด้วย วลีนี้ยังได้รับเลือกให้เป็นวลีที่ดีที่สุดของปี สองพันสิบเจ็ด โดย เค โอ ซี ซี เอ นอกจากนี้พัคจีฮุนยังได้รับข้อเสนอจากบริษัทต่างๆ เพื่อเป็นนายแบบโฆษณา ในขณะที่รายการยังออกอากาศอยู่ ด้วยความนิยมอันล้นหลามจากบรรดาโปรดิวเซอร์แห่งชาติ เขาจบอันดับที่สองในรายการ ด้วยคะแนนกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสิบสี่ โหวต ซึ่งทำให้เขาได้เดบิวต์เป็นสมาชิกของกลุ่มบอยแบนด์ Wanna One โดยเขารับหน้าที่เป็น sub vocal lead dancer sub rapper และ visual ซึ่งก็เหมือนกับวงก่อนหน้านี้อย่าง ไอ โอ ไอ พวกเขาเป็นวงที่มีระยะสัญญาไม่นานมาก โดยพวกเขาได้ฝากผลงานเพลง หนึ่ง อัลบั้มเต็ม สิบ มิวสิกวิดีโอ สาม มินิอัลบั้ม และ หก ซิงเกิล มีทัวร์คอนเสิร์ตและแฟนมิทติ้ง ทั้งในเกาหลีและต่างประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย ก่อนที่ Wanna One จะประกาศยุบวง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบแปด และเสร็จสิ้นกิจกรรมอย่างเป็นทางการ หลังจากคอนเสิร์ตสุดท้าย Therefore ที่พวกเขาขายบัตรหมดภายใน สี่ วัน ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม ที่โกช็อกสกายโดม หลังจากการยุบวงของ Wanna One พัคจีฮุนก็เริ่มต้นการทำงานเป็นศิลปินเดี่ยวกับ Maru Entertainment เขายังได้จัดแฟนมีตติ้ง พัคจีฮุน สองพันสิบเก้า Asia Fan Meeting First Edition ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ที่คยองฮี University Grand Peace Palace ในกรุงโซล ตามด้วยไทเป ประเทศไทย ฟิลิปปินส์ ฮ่องกง มาเก๊า และญี่ปุ่น ก่อนที่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พัคจีฮุนได้ปล่อยมินิอัลบั้มแรกในฐานะศิลปินเดี่ยว O'Clock ด้วยเพลงไตเติ้ล Love
나만의 꽃.
พัคจีฮุนยังชนะในรายการเพลงครั้งแรกของเขา ทางช่อง เค บี เอส Music Bank ในวันที่ ห้า เมษายน สองพันสิบเก้า ในเดือนเดียวกันนั่นเอง พัคจีฮุนก็กลับมารับงานแสดงอีกครั้ง ในซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ย้อนยุคเรื่อง Flower Clue Choson Marriage Agency ของช่อง เจ ที บี ซี ซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน เรื่องราวของกลุ่มนักจับคู่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโชซอน นามว่า พลพรรคบุปผา หรือ Flower Crew ประกอบด้วย สาม หนุ่ม มาฮุน หัวหน้ากลุ่มที่มีความเชี่ยวชาญในการจับคู่ โกยองซู ผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่น และโดจุน ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะ ดนตรี และการสืบหาข่าวสาร วันหนึ่ง พวกเขาได้รับพระราชสารจากพระราชาอีซู ให้ปกป้องหญิงสาวผู้เป็นรักแรกของพระองค์ จากคำขอในครั้งนี้เอง ทำให้กลุ่มนักจัดหาคู่ในสำนักต้องเสี่ยงชีวิต และพยายามทุกวิถีทางในการแปลงโฉมหญิงสาวชนชั้นต่ำ แก่ตรง ให้กลายเป็นหญิงสาวชนชั้นสูง พัคจีฮุนจึงรับบทเป็นโกยองซู หนุ่มเจ้าเสน่ห์ตำแหน่งที่ปรึกษาในด้านภาพลักษณ์ มีความเชี่ยวชาญในด้านแฟชั่น ประจำกลุ่ม Flower Clue ถ้าเปรียบได้กับสมัยปัจจุบันเขาก็คือ Beauty Blogger หรือ fashionista ที่มีเซนส์ในด้านแฟชั่นหาตัวจับยากคนหนึ่ง เป็นคนหนุ่มที่มีนิสัยเหมือนผู้หญิง ขี้งอนเล็กน้อย แต่ท้ายที่สุดแล้ว เขาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนมากคนหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นยังไง ลองไปหารับชมกันได้ทาง Netflix พัคจีฮุนยังได้รับการยกย่องสำหรับทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขา และได้รับการวิจารณ์ในเชิงบวกมากมายสำหรับละครเรื่องแรกของเขา ในฐานะนักแสดงในวัยผู้ใหญ่ของเขา พัคจีฮุนอยู่อันดับต้นๆของ Hot Topic สำหรับนักแสดงโดยอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง เป็นเวลา แปด สัปดาห์ติดต่อกันใน Good Data Drama Actors Category Era Korea Ranking ต่อมาในเดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า จีฮุนก็ได้เริ่มทัวร์แฟนมิทติ้งเดี่ยวในชื่อ Fan Con Asia Tour โดยเริ่มต้นในเกาหลีใต้และไปเมืองต่างๆ ในหลายประเทศ เช่นโซล เฮียวโงะ และโตเกียว มาเก๊า กรุงเทพ ไทเป และจาการ์ตา ก่อนที่เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันสิบเก้า พัคจีฮุนจะได้ปล่อยมินิอัลบั้มที่ สอง ของเขา สามร้อยหกสิบ และเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน ก่อนที่ประมาณ ห้า เดือนต่อมา พัคจีฮุนจะคัมแบ็กอีกครั้งกับมินิอัลบั้มที่ สาม ของเขา The W ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบ พร้อมเพลงไตเติ้ล Wing พัคจีฮุนยังได้ปรากฏตัวในรายการวิทยุหลายที่ด้วยกันสำหรับการโปรโมท The W ไม่ว่าจะเป็น Cool เอฟ เอ็ม เค บี เอส Radio Show เอส บี เอส Culture Radio Show Noon Hope Radio Show และ Songwoon Late Night Radio Show ต่อมาพัคจีฮุนก็ได้รับบทแสดงนำอีกครั้งในดิจิตอลดราม่าของกากาวเอ็มซึ่งเป็นเว็บซีรีส์ที่ดัดแปลงจากเว็บตูนยอดนิยม Love Revolution รักนี้ต้องปฏิวัติเว็บตูนที่อยู่ในใจของผู้อ่านหลายๆคนตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เรื่องราวของความรักสดใส มิตรภาพและเรื่องวุ่นวายในวัยมัธยมปลาย ซีรีส์เรื่องนี้พัคจีฮุนรับบทบาทของกงจูยอง และได้แสดงนำร่วมกับอีรูบีและยองฮุน The Boys ซึ่งนอกจาก สาม นักแสดงนำแล้วยังได้ทีมนักแสดงวัยรุ่นที่มารับบทสมทบอย่างโกชานบิน อันโดกิว จองดาอึน และดายอง สมาชิกวง Cosmic Girl หรือวูจูซอนยอ Love Revolution จะดำเนินเรื่องราวความรักของกงจูยอง นักเรียนชายที่มีความน่ารักสดใสเป็นตัวหลัก ซึ่งเขาดันไปตกหลุมรักกับวังจาริม เพื่อนนักเรียนสาวสุดเท่และเย็นชาตั้งแต่แรกเห็น การเปรียบเทียบระหว่างตัวละครเวอร์ชันคนแสดงในซีรีส์เข้ากันมากกับเว็บตูนต้นฉบับ นักแสดงแต่ละคนสามารถเก็บรายละเอียดราวกับว่าตัวละครในเว็บตูนมีชีวิตขึ้นมาในเวอร์ชันซีรีส์ เคมีระหว่างนักแสดงคู่พระนางก็ยังเข้ากันได้อย่างลงตัว ซีรีส์ Love Revolution ของพัคจีฮุนมียอดวิวทะลุ หนึ่ง ล้านครั้งในกาเกาทีวี และเป็นอันดับหนึ่งใน สิบ วิดีโอรายสัปดาห์ยอดนิยม ซึ่ง ห้า ตอนแรกได้บรรลุเป้าหมาย หนึ่ง ล้านแล้ว พัคจีฮุนได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น และผู้ชมต่างชื่นชมทักษะการแสดงของเขา นอกจากนี้เขายังได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ในชื่อเพลง Midnight อีกด้วย
온 이 밤 너무나 왜 이제서야 생각이 나죠.
วันที่ สี่ พฤศจิกายน พัคจีฮุนได้ปล่อยสตูดิโออัลบั้มแรกของเขา Message โดยเพลงไตเติ้ลคือ Gotcha
홀린 듯이 I go 뜨겁게 만들어 get more 다가갈게 옆으로 각자 내 맘은 정해져 있어 가리지 마 네 눈빛에 다 써있어.
และพัคจีฮุนยังได้จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวออนไลน์ครั้งแรกในชื่อ Message วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบ เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้ปล่อยซิงเกิลซึ่งเป็นการร่วมมือกับทาง Universe ในเพลง Call You Up ที่ได้ อี ไอ อี มาร่วมร้อง featuring ด้วย
오직 너만 듣게 call you up 널 찾아 기다려왔다고 말해줘.
ก่อนที่ต่อมาพัคจีฮุนได้รับบทแสดงนำอีกครั้งในซีรีส์เรื่อง At a Distance Spring is Green ซีรีส์ที่เพิ่งจบไปในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ซีรีส์เรื่องนี้เล่าเรื่องราวมิตรภาพความรักในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งดำเนินเนื้อเรื่องที่มหาวิทยาลัยมยองกิล พร้อมกับตัวละครหลัก สาม คน ซึ่งแสดงนำโดยแบอินฮยอก คังมินอา และพัคจีฮุนที่รับบทเป็นยอจุน นักศึกษาหนุ่มหล่อบ้านรวย เด็กใหม่ที่ดังในหมู่นักศึกษา และมีแฟนคลับเป็นของตัวเองอีกต่างหาก คิมโซบิน นักศึกษาสาวสวย เด็กปี สาม คณะบริหารธุรกิจ ชีวิตเธอติดอยู่กับการสอบ ถ้าเป็นการอ่านหนังสือสอบ เธอเก่งมาก แต่นอกจากเรื่องสอบแล้วเธอก็ทำอย่างอื่นไม่เป็นเลย เธออาศัยอยู่กับพ่อของเธอหลังจากที่พ่อแม่หย่ากัน และนำซูฮยอน นักศึกษาหนุ่มหล่อที่มีผลการเรียนระดับท็อป แต่ต้องทำงานพาร์ทไทม์เพื่อหาค่าเทอม เนื่องจากสถานะทางการเงินของครอบครัวที่ไม่ค่อยดีนัก หลังจากที่รับบทเป็นรุ่นพี่เกยซอนอู จาก My Roommate is a Gumiho เรื่องนี้แบอินฮยอกจะสมหวังหรือไม่ ใครที่ชอบซีรีส์ความรักวัยรุ่นไม่ควรพลาด มีทั้งหมด สิบสอง ตอนสามารถรับชมได้ทาง ไอฉีอี และในซีรีส์เรื่องนี้ พัคจีฮุนยังได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย ในเพลง Talk to Me
말만 해 햇살이 아름다운 날 널 데리러 갈게.
เรื่องไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่รู้ก็ดีของพัคจีฮุน แม้เขาจะมีลุคผู้ชายหวานๆ แต่เขาก็ชื่นชอบการเต้น popping และ beatbox พัคจีฮุนได้รับการโหวตจากชาวเน็ตว่าทั้งสวยและหล่อที่สุดใน Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง จีฮุนชอบหมามาก และเขามีสุนัขหนึ่งตัว ชื่อแม็กซ์ จีฮุนยังเล่นเกม พับจี เก่งมาก เราจะได้เห็นฝีมือการแข่ง พับจี ของเขาในกีฬาสีไอดอล ซึ่งจีฮุนเล่นเก่งมากๆ ราวกับผู้เล่นมืออาชีพเลยทีเดียว และเราสามารถติดตาม อินสตาแกรม ของพัคจีฮุนตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย และช่อง YouTube ของเขา พัคจีฮุน Official ล่าสุดในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พัคจีฮุนได้ปล่อยมินิอัลบั้มที่สี่ของเขา My Collection พร้อมกับเพลงไตเติ้ล Gallery อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงกันด้วยนะครับ และเขายังได้ประกาศว่าจะมีงาน สองพันยี่สิบเอ็ด ออนไลน์คอนเสิร์ตในชื่อ Your Collection ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้อีกด้วย เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของพัคจีฮุน นี่เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของเขาเท่านั้นที่เราได้รวบรวมมา ชอบเพลงไหนของเขากันบ้าง หรือใครอยากเสริมผลงานอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเรา และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง